ลั่นลั่นลั่นใจมันลั่น
ใจมันลั่น คิดถึง
มันลั่นที่ใจนี่แหละไม่ใช่ลั่นที่มือหรอก
ดูเป็นคนสวยปะดูสวยเลือกได้
ไม่ใช่ครับเป็นคนเหี้ยครับที่เราต้องแยกให้ออกอะจริงๆแล้วคือผัวมึงอะมีผัวใหม่เข้าใจปะ
อ๋อ Welcome to P Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบองนะคะใน
Welcome to prephim Channel
recap เพลงขอให้ลืม
ขอให้ลืม
Yes.
ของ SKP DAOJONE DOH ATSNEE แล้วก็ TANTHAM นั่นเองค่ะทุกคน
ขอพูดนิดนึงตอนจบจริงๆแล้ว MV เนี้ยตอนจบก็คือบูมทิ้งผมใช่ไหมไปมีคนใหม่แล้วบูมก็ทิ้งคนใหม่แทนนี้ก็คือเข้ามาเหมือนเป็นคนใหม่อีกคนนึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนแบบตีความได้ดีๆเนี่ยจะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะแทนเนี่ยคือเป็นชู้ผม เห็นป่ะเอาหมวกผมไปใส่
อ๋อ
จริงๆแล้วแอบคบกันมาตั้งแต่แรกเขาก็มารับเราเพราะรู้ว่าเราแบบไม่โอเคอยู่จริงๆแล้วคือผัวมึงอ่ะมีผัวใหม่เข้าใจป่ะ
เอาเหรอ อ๋อ
ผัวหนูไม่มีผัวใหม่แล้วหนูทำไง
เอา หนูต้องทำไงแล้วหนูต้องทำไงคะเนื้อเพลงมันก็ออกมาแบบซึ้งๆเศร้าๆอ่ะแล้วทำไมถึงแปลงออกมาแบบนั้น
เอาซะฮาเลยโอเคครับเพลงนี้ก็เราก็ขอเนื้อมาจากน้องๆนะครับฉันเหลือเนื้อไว้สูบเธอเอาไปจนฉันไม่เหลืออะไรผมชอบเพลงนี้มากเดี๋ยวมาทำ
เนี่ย
reaction
ขอพูดถึง MV ก่อนละกันคือตอนแรกอะน้องชวนบูมบอกว่าเดี๋ยวให้ไปเป็นนางเอก MV ให้หน่อยอะไรเงี้ยบูมก็โอเคบูมไม่ได้ติดบูมชอบอยู่แล้วอะไรแบบนี้หว่องตอนแรกก็ไปส่งสักพัก
ผมโดนล่อซื้อไป
โดนล่อซื้อไปเฮ้ยพี่หว่องต้องเป็นแฟนเก่านี่หว่าทุกคน
จริงๆแม่งวางแผนไปแล้วแทนมึงวางแผนไปแล้วใช่ไหมมึงล่อซื้อกู
ใครยังไม่ได้ดูเบื้องหลังไปดูได้นะคะเราลงไปแล้วนะคะเบื้องหลังเพลงนี้ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในเพลงนี้นะคะน้องมืออาชีพกันมากขอบคุณมากที่ชวนพวกพี่ไปนะคะ
ใช่แล้วน้องแต่ละคนนี่คือยังเด็กๆกันอยู่เลยอะเขาแบบทำงานกันแบบมืออาชีพมากนะก็สนุกมากวันนั้นเพลงนี้ก็คือเนื้อหามันก็คืออย่างที่บอกไปบูมแรกก็คือบูมเป็นแฟนผมมาทิ้งผมไปมีคนใหม่แล้วก็ทิ้งคนใหม่ไปมีคนใหม่อีก
ดูเป็นคนสวยปะดูสวยเลือกได้
ไม่ใช่ครับเป็นคนเหี้ยครับที่เราต้องแยกให้ออกอะฮะ
ก็สวยด้วยไง
สวยแต่เหี้ยครับเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เป็นอยู่แล้ว
ทำไมถึงต้องโดนด่าเนี่ยงงมาก
เอ้าอินกับเพลงอินกับเพลง
นั่นแหละค่ะก็คือเป็นความรักรักสามเศร้าสามสี่เศร้า
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกี่เศร้าไม่รู้เนี่ย
สี่เศร้าผู้หญิงก็ทิ้งไปมีคนใหม่แล้วผู้ชายก็นึกถึงเฮ้ยเนี่ยตรงมุมเนี้ยเราเคยทำนู่นทำนี่ด้วยกันแต่ตอนนี้เขาไปมีคนใหม่เขาไปรักกับคนใหม่แล้วแล้วก็รักกันมากๆแต่สุดท้ายก็เลิกกับคนใหม่อยู่ดีความรักนั่งไม่เข้าใครออกใครแล้วจะบอกว่า MV เนี้ยสเปคเราคือชอบผู้ชายใส่หมวกนะทั้งเธอทั้งน้องแล้วน้องแทนเห็นใส่หมวกหมดเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคว้างหมวกกันนะ
ใช่ ก็คือตั้งแต่รู้ว่าสเปคบูมชอบผู้ชายใส่หมวกหลังจากนั้นผมก็เลยเลิกใส่หมวกแล้วครับ
จริงจริงอันนี้หว่องพูดจริง
ใช่ ก็เลยเลิกแล้วครับ
เรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่านะคะสำหรับบูมอ่ะอุ้ย SKP เนี่ยคือละมุนมากเลยนะคะบูมฟังครั้งแรกก่อนที่เราจะไปเล่นใช่ไหมเฮ้ยเพลงนี้คือดีอ่ะเพลงเอาจริงๆบูมไม่ได้อวยด้วย
AKP เขาดีอยู่แล้ว
คือจริง
AKP ชื่อเขาได้อยู่แล้ว
บูมรู้สึกว่าบอกอารมณ์บอกความรู้สึกได้ดีท่อนฮุกนะคะให้ดึงให้รั้งเธอเอาไว้มันไม่ง่ายเลยเมื่อเธอเลือกเขาส่วนฉันคนนี้กลายเป็นคนเก่าเธอลืมไปแล้วเรื่องราวเหล่านั้นเพียงแค่สองเราต่อจากวันนี้มีเพียงความเหงาที่โอบกอดฉันให้ลืมเรื่องราวของสองเราสุดท้ายอ่ะก็ต้องนั่งเหงานั่งเศร้าอยู่คนเดียวเธอก็ต้องแบบทำใจอ่ะ
สบายอยู่แล้วครับ
<laughs>
ชีวิตผมทำใจเรื่องผู้หญิงมาเยอะแล้วครับไก่แค่อีกคนเดียวจะเป็นไรไปน่าสงสารนะ
น่าสงสาร
ไอ้ที่ผ่านมาที่ทำเป็นเก๋าๆแบบเจ้าชู้อะไรเงี้ยเฟคครับจริงๆแล้วโดนทิ้งมาโดยสม่ำเสมอ
ไม่ใช่ไหม ต่อไปท่อนของน้องก้า DAOJONE นะคะเธอบอกกับฉันปลายเดือนตุลาว่าคืนนี้เธอจะไม่กลับมาหา
ชอบนะขึ้นมาชอบเลยบอกฉันปลายเดือนตุลามันดูแบบมึงเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหมเนี่ย
จริงๆใช่ก้าเกิดขึ้นจริงใช่ไหม <laughs> ทิ้งฉันให้ทนนอนคนเดียวเหงามีเพื่อนเป็นความเงียบที่คอยช่วยบรรเทาความเงียบนี่มันช่วยบรรเทาจริงไหม
ความเงียบอ่ะอาจจะช่วย
นั่นเรารู้แล้วเราจะพูดอะไร
แต่อีกความนึงเนี่ยต้องให้คนมาช่วยอันนั้น
ไม่ต้องฟังบอกนะคะ <laughs> แค่เพียงเท่านั้นจริงๆฉันเกลียดที่เขามันวินเกลียดที่ผู้ชายอีกคนชนะวันที่ได้รู้คำตอบคำพูดของเขาเธออินผู้ชายคนใหม่พูดอะไรอินหมดส่วนคนเก่านี่นะผิดหมดทุกอย่างคงเป็นตัวฉันที่จากมันคงเป็นรักถูกสาป Oh fuck off baby เธอทำผมเจ็บ lady อันเนี้ยพูดถึงความรักถูกสาปอะเราเคยคิดเหมือนกันนะว่าโหกูโดนสาปเรื่องความรักปะเนี่ยไม่เคยได้ความรักดีๆเลย
เรื่องพวกนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะโฟกัสกันที่จุดไหนถ้าคุณจะโฟกัสว่าไอ้เหี้ยมีแต่โดนทำร้ายว่ะมันก็จะเกิดเป็นคำสาปขึ้นมาแต่ถ้าคุณโฟกัสแค่เฉพาะตอนที่คุณมีความสุขมันก็จะไม่ใช่เรื่องของคำสาปแล้วมันก็จะเรื่องของได้รับพรแค่คุณเปลี่ยนมุมมองในการโฟกัสได้ถูกจุดครับแล้วก็ชีวิตก็จะได้
โดนทำร้าย เบอร์เลย
happy มันก็โลกสวยนิดนึงนะครับเพราะว่าจะให้ผมบอกว่ามันมีแต่เหี้ยก็ไม่ใช่นะ
แต่ที่จริง ความ เกลียดมันที่เธอมารักมันทีหลังผมแช่งแม่งให้ความรักเธอมันขื่นขมอ๋อแช่งมงกุฎเขาสวมให้เธอมันสองคมฉันโดนตึงกางเขนโดยเธอทั้งสองคนอันนี้บูมชอบเท่านี้เหมือนกันนะคือแบบมงกุฎเขาสวมให้เธอมันสองคมตัวผู้ชายเองเนี่ยโดนตึงกางเขนด้วยคนใหม่กับแฟน
ก็เหมือนแบบดึง
และเจ็บแปบๆหัวใจผมโดนแกะโดนแงะโดนแซะเหมือนที่พักชั่วคราวที่เธอชอบแวะโอ้ย
โอ้ยเฟี้ยวดีนะ
ผมเป็นได้แค่เท่านั้นเธอคงคิดถูกและถูกและถูกแล้วแม้วันนี้มันไม่มีกันอีกขีดค่าผมไปเลยมันเป็นอดีตเพื่อนนี้น้อยใจอ่ะคิดค่ากูไปเลยและใจผมที่ขวางมันก็ปล่อยจะหลีกต้องกั้นแม้น้ำตาที่มันไหลทีๆยืนโรยลินเหมือนคนเกือบจะตายต่างจากเธอเธอคงยิ้มได้สบายท้องฟ้าของเธอวันนี้มีเขาช่วยระบายและบาร์สุดท้ายหัวใจกูโคตรบีบ
ตอนฟังไม่ได้จับใจความเหมือนกันแต่พอมาอ่านปุ๊บชอบวันนี้ท้องฟ้าเธอมีเขาช่วยระบายแล้วมีคนเหมือนมีคนมาเติมเต็มมีคนมาช่วยแบบทาสีให้โลกเธอมันสดใสขึ้นอะไรเงี้ย
โอเคมาเรามาท่อนน้องโดกันเลยนะมันก็แปลกนะทุกความรู้สึกที่กูได้รับทุกอย่างมันสักสมหักโหมทั้งที่กูควรได้พักกูเครียดซัดจนสมองแตกถึงแม้ร่างกายพยองแหละรู้ไหมวันนี้กูใกล้บ้าเอาประมาณว่ากูหลอนแหละ
เราชอบ rap ของ DOH นะคำเขาได้การสัมผัสแล้วก็ฟิปอะเขาได้เลย
ก็แบบว่ามองไปกูมืดทั้ง8ด้านภาพถ่ายของมึงยังแปะบ้านทุกสิ่งทุกอย่างข้างในใจมึงไม่อยู่ข้างกายมันแปลกมากร้องไห้ออกไปจนแสบหน้าและภายในใจกูแหลกมากทุกสิ่งทุกอย่างมันดับแล้วไฟก็ดับ
เคยคิดว่าใจกูแตกยากสัมผัสเยอะมากสัมผัสสองเยอะมาก
เหมือนมึงเดินเข้ามาสับสวิตไม่มีมึงอยู่ก็ไม่อยากจะคิดบุหรี่ที่สูบก็อยากจะซีดกัญชงกัญชากูไม่อยากจะพีอะไรที่เคยสัญญากูมอบให้มอบได้ในเรื่องบางเรื่องที่ไม่เลือกทำก็เพราะว่ามึงไม่ชอบท่อนนี้มึงชอบนะแต่แม่งก็ไปไม่รอดหรือว่าเพราะกูไม่ระวังแต่อยากบอกมึงให้ฟังนะเพราะหากว่ามึงจะรักกันกูขอให้มึงได้รักมันให้เหมือนกับกูได้รักมึงอย่างน้อยก็มีแล้วครั้งหนึ่งที่มึงกับกูได้รักกัน
ตอนจบโชว์ฟิปนะโชว์ฟิป
ก็ใช่ใช่ เหมือนด่า ด่าแล้วก็มาอวยพรแต่อวยพรเนี่ยในใจก็คือแค้นแหละ
แต่สุดท้ายก็จบสวยๆว่าอย่างน้อยกูก็มึงก็ได้รักกันแล้ว
เมื่อได้รักกันแต่บูมชอบตรงที่แบบว่าบางเรื่องที่แบบว่าไม่ชอบกูก็เลือกที่จะไม่ทำเพราะว่ามึงไม่ชอบ
ก็คือกูทำเพื่อมึงทุกอย่างแล้ว
แล้วก็ท่อนของอัศนีนะคะที่จะมีแบบว่าพวกเรายืนอยู่ข้างหลังวิ่งเล่นกันไปวิ่งเล่นกันมาเหมือนเด็ก
ข้างหลังนี้ไล่เตะบู
เธอจะมีใครผมจะไม่ห้ามปามผมก็แค่คนเก่าที่เธอทิ้งไว้ข้างทางถึงต้องเสียน้ำตาแต่ว่าผมไม่เข็ดและใครบอกว่าผมไม่เจ็บแต่ว่าที่ผ่านมาผมโดนเธอทำร้ายจนตอนนี้ใจผมมันด้านชา
สัมผัสเขามันแบบไอ้นี่มากเลยนะโคตรชอบของอัศนีมันแบบมันพันอะลงสัมผัส2ฟังชัดโฟดี
อืม อืม ผมลืมวันและลืมเดือนแต่ผมไม่เคยจะลืมเธอที่ผมกดเบอร์โทรไปหาพอดีเมื่อคืนเบลอเผลอกดไปเอาจริงไม่ได้เผลอหรอกใจมันลั่นคิดถึง
ลั่นลั่นลั่นใจมันลั่น มันลั่นที่ใจนี่แหละไม่ใช่ลั่นที่มือหรอก
ทำบ่อยวะใช่ไหมเมื่อก่อนนะ
บ่อย ใช่บ่อยมากผมเคยบอกแล้วผมมาเป็นผู้ชายแบบตามสูตรเลยแรกๆคือแบบไปเลยเฮียเลิกก็เลิกดิไม่สนหรอกไม่มีแฟนก็ดีไปทั่วอะไรเงี้ยที่ผ่านไปแบบสักพักหนึ่งแม่งกูนี่แหละหมาตลอด
ต่อไปนะคะมันก็อยากเข้า feel แต่ว่าลืมเติมอะไร
มีสิ่งเดียวแหละ
<laughs>
ถ้าพูดว่าเข้า feel มาแล้วเนี่ยไม่มีเติมอย่างอื่นหรอก
และถ้าหากได้ย้อนกลับไปคืนเดิมวันที่การจบบทสนทนามีเพียงแค่อืมเอออันนี้มันโคตรเรื่องจริง
โคตรชอบท่อนนี้โคตรชอบท่อนนี้เวลาฟังถึงท่อนนี้ทีไรนะต้องแบบ
อืม
คือต้องร้องตามคำนี้ตลอดอะ
ทำอะไรอยู่
ไม่เราชอบตรงที่เขาปูมาแบบตื้อๆๆๆแล้วสุดท้ายมาแบบ แม่งเข้าสัตว์อะ
เออ และตอนนี้ผมแค่เมาและผมไม่ได้หลอนรักษาเธอไว้ไม่ได้และผมมันไม่ใช่หมอรู้คำตอบอยู่แก่ใจผมเลยไม่ยื้อขอให้เธออยู่กับผมก็จะไม่ขอแค่เธอมีความสุขอย่างที่เธอไม่เคยมีอยู่กับผมไม่เคยตีไอตอนแรกกับบุม
ชอบนี่ก็ชอบ
ตีคืออะไรวะตีอะตบตีอะ
ก็คืออยู่กับผมผมก็ไม่เคยตีคุณไม่เคยทำร้ายคุณ
<coughs> ผมรอได้ผมไม่เคยซีเอายังจะรอกลับมาอีกนะคะ
ไม่เข็ดนะ
ไม่เข็ดสำหรับเธอผมไม่เคยดีสักอย่างที่คอก็ไม่ใช่ bling bling ก็คือไม่มีอะไรให้อย่างเงี้ยเนาะใจแลกใจผมก็ให้ win win พูดกันง่ายๆตรงๆผมลืมเธอไม่ได้จริงๆเลยตั้งใจเขียนบาร์นี้มาให้เธอได้ฟังเธอช่วยตอบคำถามทีว่าทำไมเธอลืมผมง่ายจังเฮ้ถ้าสมมติวันนั้นไม่มีใครไปด้วยเนี่ยพี่ก็คิดว่าหนูอะเขียนเรื่องจริงนะ <laughs> จริงๆก็เรื่องจริงแหละแต่อาจจะเป็นชีวิตเพื่อนอย่างงี้ปะ
ที่เคยผ่านมา
ที่เคยผ่านมา
ขอพูดถึงอัศนีนิดนึงชอบมากบูมก็น่าจะรู้ว่ามันก็จะมีบางวันที่ผมแบบฟังอัศนีเยอะมาก
อืม อืม
ก่อนนอนเนี่ยลอง
อืม
search ดูนะครับใน YouTube อัศนีอยากฟังที่สุดเลยอยากฟังเพลงเดี่ยวของอัศนี
อืม
rap แบบเต็มๆแบบ2 verse อัดแน่นมาแบบเข้มข้นเข้มข้นนี่ผมว่าน่าจะมันมากเขาเป็น rap แบบที่ผมชอบเลย flow คำสวยสัมผัส2ลงแบบคำหนักๆอ่ะใครชอบแนวนี้นะไปตามอัศนีได้
ตามทุกคนเลยนะทุกคนที่เนี่ยก็เพลงดีกันทุกคนเลยเหมือนกัน
ใช่ใช่คือดีดีทุกคนนะครับ
อ่ะโอเคต่อไปของน้องแทนทำนั่นเองนะคะ
แทนทำนี่จะบอกว่าตอนถ่าย MV นะอารมณ์คือมาเต็มไม่รู้จะเดือดไปไหนปีนขึ้นไปถ่ายตรงคานนะแล้วมันแบบ
แล้วหน้าแดงหน้า น้องเขาเต็มที่จริงๆถึงบอกว่าทุกคนมืออาชีพมาก
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเห็นมากเลยอยากเห็นแทนทำแม่งเล่นคอนเสิร์ตไอ้ยี่มันคงใส่เต็มมากอ่ะเพราะว่าแบบมึงโมโหตลอดเวลา <laughs> ไม่รู้ว่าแม่งเอาพลังมาจากไหน
ฟิล และถ้ามันเสียขอให้เสียไปแค่ใจ
แค่เสียใจก็พออย่าแบบทำร้ายตัวเอง
ปล่อยให้น้ำตาไหลไปตกลงที่ไมค์ก็คือปล่อยระบายผ่านไมค์
กอกและเก็บหยดที่6ลงที่บท
เราคิดว่ามันเป็นบทหนังสือน้ำตาเขาอะหยดลงมาแต่น้ำตาที่หยดเนี่ยมันเหมือนแบบบทหนังสือบทแบบว่าเก็บเขียนรามเขียน ความเศร้าใจลงไปในบาร์อะไรเงี้ยเห็นปะเปิดหนังสือหน้าที่โปรดมันได้สอนเรื่องที่โศกก็คือเปิดหนังสือปุ๊บอะโหหน้าที่โปรดมันสอนเรื่องที่แบบสอนความเจ็บช้ำให้ไอชายที่กระจอกแวะบอกทุกจากให้มันออก
เออ เออ
rap ยากนะยากอยู่นะ <laughs> กูไม่ได้ดึงมือมึงเข้ามาปลอบแม้กายเลือนล่างมีมือมันลอดสอดแทรกเข้าทางแก้วแตกแยกกัน
เขียนยากอันเนี้ยเราว่าอันเนี้ยเขียนยากนะสัดส่วนของเขาอะคือเธออ่านอะเธออ่านให้เป็นแบบที่เขา
ยาก
rap ไม่ได้
ไม่ได้
เธอจำไม่ได้แล้วเพราะว่าสัดส่วนเขามันไม่ใช่แบบลงบาร์แบบพอดีอะ
สำหรับบูมประมาณว่าแบบกูไม่ได้ดึงมือมึงมาปลอบแล้วทีเนี้ยมีมือมันเนี่ยสอดแทรกเข้ามาทำให้กูแตกแยกอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
<laughs> แล้วมันแย่จังวะผมไม่มีกำลังทรัพย์อย่าเอาใจผมไปเทียบกับตังครับ
ท่อนนี้นี่ถือว่าเป็นพีคของท่อนแดนทำ
บูม โอ้เอาตั้งแคปชั่นด้วยนะตอนเนี้ย
ผมไม่มีกำลังทรัพย์อย่าเอาใจผมไปเที่ยวกับตังครับ
ผมไปเทียบตังครับรอชำระเรื่องราวของพันธะเรื่องราวของระหว่างกันใช่มึงเทียบกูว่าแย่กว่ามันซะโอเคใช่กูว่าก็มันประมาณนั้น
กูอะแย่กว่าเขาดีกว่ากูเยอะอะไรอย่างนี้
ใช่ เหมือนแผลที่อกมาโดนมึงแทงซ้ำ
อ๋อหมายถึงผู้หญิงอะพูดแบบนี้เอาเขาไปเปรียบเทียบกับคนใหม่
ว่า มึงเนี่ยไม่ดีเท่าคนนั้น
เออก็เหมือนพอผู้หญิงมาพูดแบบนี้อีกก็เหมือนมาแทงกูซ้ำอีก
กบกลิ่นความเศร้ามีกันยาที่แม่งเข้ามาในปอดอ๋อไม่ได้อยากจะจีรังขอให้โชคดีกับคนใหม่ที่มีกันอยู่กับกูมันลำบากชายสะอาดแม่งดูดีขับหรูคงมีตังหมายถึงกับผู้ชายคนนั้น
ขับรถหรูชายสะอาดใช้คำนะเขาเป็นชายกระจอกไอ้นี่ชายสะอาด
นั่นดิอย่ามาเสี่ยมกับผู้ชายที่มันเหี้ยหยาบดูและกูไม่มีพรมปากปูเดินบนดินพร้อมมีกลิ่นสาบโคลนและเสื้อผ้าเน่าๆใครมันอยากจะทนอยู่วะฮะพรบปากปูพูดผิดพรบปากปูคืออะไรอะแทนพี่ลืมถามมานะ
เอออันนี้เดี๋ยวรอน้องแทนมาตอบนะ
นี่เขาบอกว่าเสื้อผ้าเน่าๆไม่มีใครอยากจะมาทนอยู่กับกูหรอกกูก็อยากจะคัดค้านนะใจกูอาจจะชักล้าถ้าเป็นเรื่องใจกูพร้อมจะรับท้ามันกับกูยังต่างกันลับฟ้า
ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้ต่างกันละฟ้าเนี่ยไม่รู้ว่าหมายถึงว่าเขาดีกว่ากูมากหรือว่ากูดีกว่าเขามากหรือเขากำลังจะบอกว่าอย่าเอากูไปเทียบกับมันกูกับมันต่างกันละฟ้ากูดีกว่ามันเยอะ
ที่จะเอาใจ อืม อ๋อ
กูเจ๋งกว่ามันเยอะแต่ถ้าตามบริบทก็ต้องเป็นว่าทางนู้นดีกว่าเพราะว่าเพลงมันอกหักไง
เพราะว่า เขาก็อยากจะคัดค้านในเรื่องทุกเรื่องนะแต่คือใจกูก็ล้าแล้วอะ
ชักลาแล้วเออ
โอเคค่ะจบไปแล้วนะคะเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ดีหมดทั้งพระเอกทั้งเอก MV ก็คือดี ก็ต้องอวยตัวเองหน่อยนะ
ใช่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 
เราก็ต้องรักตัวเองถ้าไม่รักตัวเองใครจะมารัก
พระเอกคนไหนพระเอกคนไหนพระเอกคนไหน
พระเอกคนนี้
อ๋อคนนี้เหรอคนนี้ใช่พระเอกหรือเปล่า
อ๋อโดนทิ้งใช่ไหมโดนทิ้งใช่ไหมใน MV อ๋อโอเคก็โดนทิ้งทุกทั้งหมดอะเธอในนั้นนะ
ใช่ ใช่ เพลงนี้ครับผมกับบูมไปเล่นไปตามดูกันเยอะนะทุกคน
ใช่ค่ะ
ไปปั่นยอดวิวกันหน่อยนะ
เพลงดีจริง
ก็ใครอยากจะให้บูมไปเป็นนางเอก
ๆโอ้
MV หรืออะไรก็ติดต่อมาได้นะครับคิดตังค์
โอเคทุกคนโควิดดูแลตัวเองดีๆนะคะช่วงนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะไปเล่นเกมกันบูมแจกสเปการ์ดนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากซื้อก็ตามไปที่เพจ Issame ได้เลย
กติกาการแจกนะครับก็ไปตามดูที่เพจ prephim นะโพสที่ปักหมุดไว้โอเคแล้วก็ใครอยากซื้อแอลกอฮอล์ไปใช้นะครับฉีดช้อนฉีดส้อมฉีดจานได้นะครับไปสั่งซื้อกันได้ที่เพจ Issame มีลิงก์อยู่ใน description ครบทุกอย่างคลิปนี้จบแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย บาย